สามวัตถุมงคลที่จะช่วยเสริมคุณในเรื่องการงานการเงินได้ดีที่สุดนะครับ หนึ่ง พระศิวลี พระศิวลีท่านเป็นผู้ที่มีลาภสักการะเป็นอย่างมาก เนื่องจากกุศลกรรมที่ท่านได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตมาอย่างยาวนาน จนพระพุทธองค์ได้พูดว่าพระศิวลีนั้นเป็นผู้ที่เลิศทางลาภสักการะเป็นอย่างมากครับ สอง พระสังกัจจาย ท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเด่นในเรื่องโชค ลาภ และความอุดมสมบูรณ์ ในนิกายมหายาน ท่านถูกยกย่องในฐานะพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาและความอุดมสมบูรณ์ สาม พระพิฆเนศ พระพิฆเนศท่านได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากท่านเป็นอย่างมากครับ และวัตถุมงคลที่จะเด่นเรื่องการงานการเงินนั้นมีเยอะแยะมากมาย แต่สามอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานี้ เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องมีราคาอะไรเลย ขอให้มีรูปพระศิวลี พระสังกัจจาย หรือพระพิฆเนศ เพียงเท่านี้นำมาติดตัวบูชา จะเป็นสิริมงคล สมหวังดังปรารถนาแน่นอนครับ แต่ก่อนที่คุณจะนำวัตถุมงคลเหล่านี้มาบูชา สิ่งที่คุณจะต้องมีสองอย่างก่อนเลยคือ หนึ่ง คุณต้องมีศีล มีธรรม สอง มีความศรัทธาในวัตถุมงคลเสียก่อน เมื่อคุณมีสองอย่างนี้ แล้วคุณมีวัตถุมงคลมาบูชาเสริม ไม่ช้าก็เร็ว สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา จะสมหวังในเร็ววันอย่างแน่นอนครับ ผมขอให้เพื่อนๆ พบเจอแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ